สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับโหลด Scriptware for iOS นะครับผมเป็นเวอร์ชันสำหรับมือถือแล้วก็ iPad นะครับผม เป็นของ iPhone แล้วก็ iPad นะครับ ขั้นแรกนะครับผมทุกคนก็กดไปที่ใต้ description นะครับผม หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ จะมีลิงก์เว็บอันนี้อยู่นะครับผมก็กดเข้าไปได้นะครับ โอเค แล้วก็พอเรากดมาปุ๊บเราจะเจอหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะฮะ เลื่อนไปเรื่อยๆครับ จนเจอคำว่า เอ่อไม่ใช่นะเลื่อนมานะครับ จนเจอคำว่า Scriptware iOS นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ แล้วก็กด learn more about Scriptware นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็กด download now ตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วกด download now แล้วครับ เราจะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับผม ขั้นต่อไปนะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับแป๊บนึงนะไม่ใช่ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ เห็นตรงสีฟ้าๆไหมให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ซึ่งหน้านี้ก็คือหน้าดาวน์โหลดแล้วนะครับผมวิธีวิธีการดาวน์โหลดนะครับผม ก็ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ อันที่หนึ่งอันแรกนะครับ อ่า กดไปที่ตัวสีฟ้านี้นะครับ โอเค กดไปเลยปุ๊บ อันนี้นะครับผมจะเป็นตัวให้โหลดก่อนนะครับ ให้โหลดตัวนี้ก่อน อ่า ตัวนี้ก็จะมี ตรงนี้ผมกด install ไปเลยนะครับ แล้วก็กดปิดแท็บนะครับ เป็นแท็บโฆษณา กด install ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กดไปที่อันแรกนะครับ direct install นะครับ direct install ขอโทษพอกดไปแล้วใช่ไหมครับก็รอสักพักหนึ่งสักแป๊บหนึ่งอันนี้เน็ตผมช้านะฮะ โอเค พอกดปุ๊บ แล้วก็รอนะครับสิบวิอ่ะปุ๊บเสร็จแล้วก็เปิด เปิดไหมกดเปิดไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็กดติดตั้งนะปุ๊บ อ่า นี่เดี๋ยวเราออกมาข้างนอกก่อนนะครับเออแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดลบ ลบบอกออกนะครับ อ่า โอเค มันกำลังโหลดนะฮะ รอสักครู่นะฮะโอเคครับผม พอโหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็ให้เรากดไปที่ตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับผม เราก็กดไปที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปที่ การจัดการ วี พี เอ็น แล้วก็อุปกรณ์นะพอกดมาแล้วนะครับ ให้เรากดมาที่อันข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปเลย ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดข้างบนให้เชื่อถือนะครับ กดเชื่อถือไป เสร็จแล้วนะครับผม ให้เราลองกดเข้าไปในแอปนะครับ ตัวนี้กดไม่อนุญาตไปนะฮะ โอเค เสร็จแล้วก็เข้าเว็บเหมือนเดิมนะครับ กดปิดตรงนี้นะครับ มาอยู่หน้านี้หน้าเดิมนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดไปที่อันที่สามเลยครับ ตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ อ่า นี้นะครับ กดดาวน์โหลดไอ้นี่ไปนะครับ ปุ๊บกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับพอดาวน์โหลดอันนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดอันที่สี่ต่อเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคกดดาวน์โหลดไป แล้วก็รอมันโหลดนะครับอันนี้นะครับ โอเคพอโหลดเสร็จแล้วนะครับผมให้เรา กดมาที่แอปอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้กดไปที่อันตรงกลางนะครับอันนี้นะครับ ปึ๊บให้เรากดตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับข้างบนนะครับ <coughs> นะครับ อันแรกนะครับให้เรากดไปที่ Scriptware อันนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ พอกดอันนี้มาแล้วนะครับให้กดตัวของ for ไอ พี เอ นะครับให้กดอันที่ไม่มีรูปก่อนนะแล้วค่อยกดที่มีรูปนะครับ อ่านี่นะ แล้วก็รอมันเสร็จนะปึ๊บ โอเคพอนี้โหลดเสร็จแล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะฮะ โอเคนี่มันกำลังติดตั้งนะครับแล้วก็รอติดตั้งเสร็จนะครับ โอเคนะครับผมเสร็จแล้วก็ลองกดเข้าได้เลยนะครับ โอเคอันนี้เราก็ล็อกอินได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมพอเราเข้ามาแล้วนะครับผม เราก็จะมา get key กันนะครับผมก็ให้กดคำว่า get key นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นตัวฟรีนะครับใครไม่อยาก get key ก็ไปซื้อเงินได้นะใช้เงินซื้อนะครับ โอเคนะครับผมพอเข้ามาหน้านี้แล้วเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับสักสิบวินะ ถ้าใครอยากจะได้เวอร์ชันเต็มก็กดที่ process ได้เลยนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เหรียญถึง สิบเก้า เหรียญนะครับประมาณ เกือบหกร้อยนะครับ พอเรามาถึงหน้านี้นะครับเราสักสิบวิแล้วเราจะมาหน้านี้นะครับเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นตรงคำว่าฟรีตรงนี้ไหมครับกดเข้าไป นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ get key นะครับ <coughs> โอเคนะครับผมแล้วเราก็รอตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ
มีถูกรอบป้าจนจะเปียก ป้าฉีกแล้ว
โอเคนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะลงไปข้างล่างตรงนี้ปุ๊บกดฟรีไป โอเคอันนี้เราก็ได้ key ตรงนี้คือ key นะครับ เออเราอาจจะคัดลอกไปก็ได้หรือไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่า ยังไงมันก็เข้าเสร็จแล้วนะครับก็กดเข้าไป โอเคนะครับผมหลังจากเข้ามาแล้วนะครับอันนี้ก็คือการ get key เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราสามารถนำสคริปต์นะครับผมมาใส่แล้วก็กด run ได้แล้วนะครับก็ enjoy ครับผมก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ